ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันสิบแปด ตอน เปิดใจลุงกันหาผู้รับใช้หลวงปู่สวง หลวงปู่สวงมหามุนีเทพดาบส ผู้ไม่เคยเลือนหายไปจากความศรัทธาของบรรดาลูกศิษย์ นับวันมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และยังคงได้เจอเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่อยู่เสมอ เช่นกัน แม้ว่าหลวงปู่จะละสังขารไปนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่วันเวลาที่ผ่านพ้นมาเนิ่นนาน ไม่ได้ทำให้ลุงกันหารัตนา เจ้าของโรงสีข้าวบ้านละลม ที่ครั้งหนึ่งเคยถวายข้าวให้กับหลวงปู่สวงอยู่เป็นประจำ ลุงกันหาเล่าว่า ได้เจอกับหลวงปู่สวงครั้งแรกที่อำเภอขุขันธ์ ในตอนนั้นผมยังหนุ่มๆอยู่เลย ในวันหนึ่งที่ตอนที่ผมกำลังจะเดินไปตักน้ำ บังเอิญไปเจอกับหลวงปู่สวง นุ่งขาวห่มขาว กำลังเดินอุ้มไก่อยู่ พักหนึ่ง หลวงปู่ก็เดินตรงเข้ามาหาผม แล้วหยิบเอาครุของผมไป พร้อมกับบอกว่าช่วยหน่อย หลวงปู่พูดเป็นภาษาเขมร แล้วก็พูดต่ออีกว่า กูไม่ได้เอาไปหรอก จะเอาไปใส่ของให้พวกมันทำกิน จากนั้นหลวงปู่ ก็เอาของไปแจกให้คนที่นับถือศาสนาคริสต์ ต่อมา ผมได้ย้ายจากขุขันไปอยู่ที่บ้านขยอง และผมก็ได้เจอกับหลวงปู่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเห็นหลวงปู่เดินอุ้มไก่เหมือนกับครั้งก่อนที่เคยเจอที่ขุขัน ต่างกันที่ครั้งนี้หลวงปู่ถือไม้เท้าด้วย ผมดีใจมาก ผมรีบเดินเข้าไปหาหลวงปู่ จนขาแทบจะพันกันเพื่อจะเข้าไปกราบหลวงปู่ เมื่อได้กราบเสร็จ ผมถามหลวงปู่ว่าจำผมได้ไหม ที่เคยอยู่ขุขัน ตอนนั้นหลวงปู่เคยเอาครุของผมไปใส่ของ หลวงปู่ก็มองหน้าผมอยู่พักหนึ่งแล้วก็บอกว่าใช่ใช่ ผมปลื้มใจมาก ที่หลวงปู่ยังจำผมได้ ตั้งแต่นั้นมา ผมก็ได้ติดตามหลวงปู่สวงมาตลอด เพราะว่าชื่อเสียงที่โด่งดังเลื่องลือของหลวงปู่สวง ว่าใบ้หวยแม่น จึงทำให้เจ้าของร้านรุ่งเรืองมาแล้วมากมาย แล้วก็มีคนมารับหลวงปู่ไปอยู่ที่ร้านสามคืน เพื่อจะให้หลวงปู่นะบอกหวยให้ เขาพยายามจะให้หลวงปู่อยู่ต่อ แต่หลวงปู่หนีกลับมาถึงผมประมาณหกโมงเย็นเห็นจะได้ ผมก็ถามว่าหลวงปู่ไปไหนมา หลวงปู่ก็ตอบว่าขุขัน ผมก็เลยถามต่อว่าแล้วหลวงปู่จะไปไหน แกก็ตอบสั้นๆว่ากลับ ผมก็รู้เลยว่า หลวงปู่จะกลับไปบ้านจบก ผมก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นหลวงปู่รอประเดี๋ยวนะ ผมไปหยิบกุญแจรถก่อนเดี๋ยวผมจะไปส่ง หลวงปู่นิ่งไม่ตอบอะไร แต่ก็เดินไปเปิดประตูรถ แล้วก็ขึ้นไปนั่งรอในรถ เมื่อพาหลวงปู่ไปส่งเรียบร้อยแล้ว ผมกลับบ้านได้พักหนึ่ง ก็ปรากฏว่ามีรถสามสี่คันมาจอดที่หน้าบ้านของผม แล้วก็ลงมาถามผมว่า เห็นหลวงปู่ไหม ผมบอกว่า เพิ่งไปส่งที่บ้านจบก พวกเขาก็พากันตามหลวงปู่ไปที่บ้านจบก แต่ไม่นานก็กลับกันออกมา ผมงง หลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอ พูดไปก็เหมือนกับโกหก ผมเจอมาหลายแบบหลายอย่างมาก บางคนนะปกติไม่เคยไปกราบหลวงปู่เลย แต่พอป่วยเท่านั้น ก็แห่กันไปให้หลวงปู่ช่วยรักษา แต่หลวงปู่ก็ไม่เคยปฏิเสธนะ ท่านรักษาให้กับทุกคน บางคนมาจากภาคใต้ก็มี โดนคุณไสย มาให้หลวงปู่ช่วย ก็แปลกนะ บางคนสื่อภาษากับหลวงปู่ไม่รู้เรื่อง แต่หลวงปู่ก็ช่วยได้ มีบางคนนั่งเฝ้าหลวงปู่ถึงสี่ห้าคืน ไม่กินไม่หิว ได้แต่นั่งมองหลวงปู่ แล้วก็กลับ ส่วนตัวผมเชื่อว่าหลวงปู่สวงเป็นยิ่งกว่าพระ หลวงปู่ท่านบรรลุอรหันต์ เพราะถ้าหากว่าเป็นพระ หลวงปู่ต้องเข้าพรรษาแล้วถือศีลต้องเข้าโบสถ์ แต่นี่หลวงปู่ไม่สนใครจะไปไหนมาไหนหลวงปู่ก็ไม่สนใจ เรื่องแบบนี้พูดยากนะครับ คนเราต้องมีความศรัทธาถึงจะเข้าใจ ผมเคยเห็นอภินิหารของหลวงปู่กับตาของผมเองเลย ตอนขากลับจากลำพูนกับเฮียชัย พอไปถึงสันทรายปรากฏว่าน้ำมันหมด ก็หันไปบอกกับหลวงปู่เป็นภาษาเขมรกันว่า หลวงปู่น้ำมันหมด สักพักหนึ่งหลวงปู่ก็ล้วงเข้าไปในย่าม แล้วดึงเอาแบงค์พันออกมา ผมกับเฮียชัยตกใจตาค้างกันเลย หลวงปู่เอาเงินมาจากไหนถึงกับต้องเอามือขยี้ตาตัวเอง แต่สภาพแบงค์ในมือหลวงปู่ก็ไม่เปลี่ยนไป แล้วหลวงปู่ก็พูดว่า อ้าวเติมน้ำมัน ผมกับเฮียชัยรับเงินมาพลิกหน้าพลิกหลังดู เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นแบงค์พันจริงๆพอเติมน้ำมันเสร็จ ก็ออกเดินทางต่อไปได้สักพักหนึ่ง ก็แวะมากินข้าวกัน ตอนนั้นประมาณตีหนึ่งเห็นจะได้ หลวงปู่สั่งก๋วยเตี๋ยว บอกเอาร้อนๆ พอเขาเอาชามก๋วยเตี๋ยวมาให้ หลวงปู่ตักกินทั้งที่ร้อนๆควันยังขโมงอยู่เลย เฮียชัยถามหลวงปู่ว่า ไม่ร้อนเหรอ ท่านก็ไม่ตอบ นั่งกินจนหมดชามอย่างรวดเร็ว โดยไม่รู้สึกว่าร้อนแต่อย่างใดเลย พอกลับมาถึงบ้านละลม หลวงปู่ก็ชี้ให้ไปกันทรรักษ์ ต่อด้วยไปในป่าในห้วย และนอนที่นั่นหนึ่งคืน อภินิหารของหลวงปู่มีมากมาย ช่วงก่อนที่หลวงปู่จะละสังขาร หลวงปู่ไม่สบายอยู่ที่บ้านจบก ผมไปถึงประมาณบ่ายโมง พอเห็นผม หลวงปู่บอกให้ผมนะถอดเสื้อให้
รู้ไหมว่าใคร
และให้พัดให้
นี่แหละ
รถที่จอดอยู่ที่กระท่อม หลวงปู่ไล่กลับหมดเลย หลวงปู่คงอยากจะพักอย่างสงบ ไม่อยากจะวุ่นวาย ช่วงนั้น ผมอยู่กับหลวงปู่ตลอด คอยเฝ้าดูแลปรนนิบัติ จนหลวงปู่ละสังขาร มักจะมีคนชอบถามผมว่า ติดตามใกล้ชิดหลวงปู่ขนาดนี้ หลวงปู่คงให้หวยบ่อยสินะ ผมตอบว่า หลวงปู่ก็เหมือนกับคนอื่น ที่ให้ผมก็มีถูกบ้างไม่ถูกบ้าง เรื่องของหวย เป็นเรื่องของบุญวาสนา ไม่ใช่ว่ามาหาหลวงปู่แล้วจะถูกหวยรวยกันทุกคน หากไม่มีบุญวาสนาที่สั่งสมกันมา ก็จะตีหวยหลวงปู่ออกมาไม่ตรง แต่สำหรับตัวผม แค่ได้ติดตามรับใช้หลวงปู่สวง ผมก็ถือว่า เป็นบุญวาสนาของผมนับว่าที่สุดแล้ว คนเราแค่อยากจะเจอกัน ใช่ว่าจะได้เจอ หากไม่มีบุญสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะอยู่ใกล้แค่ไหนก็ไม่ได้เจอ แต่หากมีบุญสัมพันธ์กัน จะไกลแค่ไหนก็ต้องมาเจอกันจนได้ เมื่อมีบุญสัมพันธ์ที่ได้มาเจอกันแล้ว ขอให้รักษาเอาไว้ให้ดี อย่าให้หลุดลอยไป อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิดิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ที่รัฐเอาไว้สร้างเงินนั่น จึงกล้าเอาบอลุง ยังแพงแต่เขาว่าบ่แพงดอกถ้าหลวงปู่ให้เอาไปเลย นี่นี่ประวัติเรื่องเรื่องเรื่องเสื้อผ้า แล้วก็ให้ผู้หญิงถอดเสื้อ เหลือจะยกทรง ถอดเสื้อโยนใส่กองไฟอีก แกก็เลย <laughs> ขอเสื้อคนอื่น ไอ้แบบว่ามัดมัดออกไปนะ ไปอีกแกก็ รวยทุกวันนี้รวย รวยคนอยู่อำเภอปากธงชัย รวย